สวัสดีครับผมศักดิ์ครับ วันนี้มารีวิวลู่วิ่งไฟฟ้านะครับตัวใหม่ของผม ตัวนี้นี่เอง การวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้านะครับ หรือว่า Treadmill Run นั้นของผม ใช้บ่อย มากๆ มากๆเลยนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าออกสื่อมากนักนะครับ เพราะว่ามันเป็นการวิ่งอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นการวิ่งสั้นๆนะครับ รวมไปถึงการฝึกซ้อมวิ่งบางประเภท ที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นการ review ตัวลู่วิ่งไฟฟ้าตัวนี้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะว่าจะเป็นการฝึกซ้อมแบบไหน เอาไปใช้อะไรแบบไหนอะไรยังไงนะครับ จะมาเล่ารายละเอียดของลู่วิ่งไฟฟ้าตัวนี้ให้ฟังกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ น่าจะเป็นตัวที่ 3 ของผมละ <laughs> คือมีลู่วิ่งไฟฟ้าหลายตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ได้มานะครับ เป็นยี่ห้อ MEGAMAX จาก MEGAMAX Fitness สำหรับตัวนี้ชื่อรุ่น MW5X นะครับ MW5X นั่นเองนะครับ ปรับความชันได้ 18 ระดับ แล้วก็ปรับความเร็วได้ถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่กระทัดรัด แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 50 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับ สามารถที่จะเลื่อนได้ สามารถที่จะพับได้ แล้วก็สามารถที่จะเข็นได้นะครับ ของผมนี่สามารถที่จะเอาขึ้นรถ SUV ของผม ผมใช้ Ford Everest นะ เอาใส่ท้ายรถได้เลยนะครับ แล้วก็ขนไปตามที่ต่างๆได้นะฮะผมก็เอาไปโรงแรมทั้ง2สาขานะครับ ย้ายไปย้ายมานะครับ เพื่อการฝึกซ้อมในหลาย ๆ ครั้งนะครับ การวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้าเนี่ยของผมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะ เพราะว่ามันสะดวกสบายนะครับ วิ่งอยู่ในบ้านได้ ปรับอุณหภูมิได้ อุณหภูมิอากาศได้นะครับ ปรับความชันได้หลายรูปแบบ แล้วก็สามารถที่จะฟังเพลงดูหนังอะไรไปด้วยได้สบายๆนะครับ จะเอาหนาวแค่ไหน จะเอาลมแรง เอาพัดลมมาอัดแค่ไหนก็ได้นะครับ สบายมากๆเลย เรามาดูที่สเปคกันก่อนนะครับสำหรับลู่วิ่งแบรนด์ MEGAMAX นะครับ เป็นแบรนด์ชั้นนำเป็นลู่วิ่งมาตรฐานโรงงานส่งออกนะครับ รับประกันโดยบริษัทจดทะเบียนนำเข้าโดยเฉพาะนะครับ ลู่วิ่งแบรนด์ MEGAMAX นะครับ เป็นแบรนด์ชั้นนำที่ตัวของลู่วิ่งตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสำหรับ แรงม้าเนี่ยให้เต็ม 100% เลยนะครับ เชื่อมต่อกับแอปมือถือนะครับ แล้วก็บลูทูธได้นะครับ Chipset ใหม่นะครับ ประมวลได้ดีเยี่ยมนะครับ ใช้ระบบ AI Trainer App เข้ามาช่วยนะครับสำหรับมอเตอร์จะอยู่ที่ 3.5 แรงม้า ก็ ถือว่าโอเคนะครับ เป็นแบบ Switch High Power ทำงานเงียบนะครับ แล้วก็ราบเรียบไหลลื่นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ หลายๆคนเคยใช้ตัวของ MEGAMAX มาแล้ว ก็ติดอกติดใจกันนะครับสำหรับตัวนี้วันนี้มีโปรโมชั่นด้วยเป็นตัวเล็กนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะน่ารักเลยนะครับ น่าจะมีติดไว้ที่บ้านกันนะครับสำหรับตัวของความเร็วก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ก็คือ 18 ระดับก็คือตั้งแต่ 0 เลยไล่ไปจนถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะความชันเนี่ยปรับได้ 18 ระดับเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ปรับสูงสุดได้ถึงราวๆแถวๆ 5 องศานะครับ ก็คือ 18% ผมว่าดีมากๆเลยสำหรับการฝึกซ้อม เนินนะครับ ตรงนี้นะฮะความกว้างเนี่ยสำหรับสายพานจะอยู่ที่ 42 เซนติเมตรนะครับ ก็ไม่กว้างมาก ขนาดกำลังบนตัว ขนาดผมเนี่ยจริงๆวิ่งเร็วก็อาจจะมีจังหวะที่เหยียบขอบเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าวิ่งช้าๆ สบายๆ ฟื้นฟู ดีมากๆเลย มันก็คือพอดีพอดีนะมันไม่ต้องแบบว่าใหญ่มาก แต่ถ้าใหญ่กว่านี้ได้ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ผมมีหลายตัว อีกตัวหนึ่งของผมมัน 60 เซนนะครับ 50-60 เซนมันตัวใหญ่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กเอาไว้สลับกันใช้กับคูเนะ นะครับ รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 100 กิโลกรัมเลย ก็โอเคนะครับ ผมก็หนัก 70 คูเนะหนัก 50 อ่ะโอเค เราใช้ได้นะครับในบ้าน คุณพ่อคุณแม่นะครับก็ใช้ด้วยได้ โอเค เดินนะครับ เดินขึ้นเนิน เดินสบายๆ ดูหนังไปด้วยนะครับ ให้คุณแม่มาออกกำลังกายได้ ด้วยกันได้นะครับ ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ Surrounding Anti Shock System นะครับ มันก็จะไม่ต้องแบบกระแทกมาก ก็จะ เป็นโช้คนุ่มทุกๆด้านนะครับ เวลาเราวิ่งไป มันก็เหมือนกับหนึบเหมือนกันนะ มันทำให้หนืด บางทีมันทำให้เหนื่อยนะ การที่มีโช้คเนี่ยมันทำให้เหนื่อยขึ้น แต่มันก็นุ่มดีสบายนะครับ ผมนี่ชอบมากเลยสำหรับวัน Recovery นะ แต่ถ้าถามว่าเอาให้วิ่งทำความเร็วก็เหนื่อยกว่าปกติอะเหนื่อยกว่าปกตินิดหนึ่งเลยนะครับสำหรับ MEGAMAX นะครับ พื้นลู่วิ่งตัวนี้จะเป็น layer รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับ ดีเยี่ยมเลยสำหรับตัวพื้นผิวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะสากนะครับสำหรับการเลือกรองเท้าเพื่อที่จะ วิ่งบนพื้นผิวแบบสากๆแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อย่างปกติผมจะใช้ตัวเปกาซัสถ้าเป็นไนกี้นะก็คือจะเป็นเปกาซัส39นะครับ พื้นยางตัวนี้ค่อนข้างทนเลย นี่ นะฮะ มันจะค่อนข้างจับดีนะ เนี่ยหนึบเลย <laughs> ถูๆไปนี่ก็หนึบเลยนะ อีกตัวหนึ่งก็คือ Infinity 3 นะครับ Infinity React 3 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ชอบ พื้นยางก็จะเป็นยางสไตล์ React เขานะ ตัวนี้จะหนึบกว่าหน่อยนึงนะครับ จะหนึบกว่านิดนึง ใช้ดีนะครับ แล้วก็ทน อีกตัวหนึ่งที่ใช้ซ้อมบ่อยๆในช่วงนี้ก็คือรองเท้าน่าจะเป็นรองเท้าแห่งปีนะครับของปีนี้ก็คือ Zoom Fly 5 นั่นเอง ตัวเนี้ยพื้นนี้แบบว่าเหนียวหนึบที่สุดนะครับ เกาะดีนะวิ่งดีนุ่ม ใส่ดีแล้วก็เวลาวิ่งบนนี้ก็คือยิ่งเพิ่มความนุ่มเข้าไปอีกเพิ่มความนุ่มเข้าไปอีกนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ใช้เลยก็คือตัวของรองเท้าแข่งขันนะครับตัวนี้มันจะกินพื้นนะ ตัวที่ไม่ได้เลยจริงๆก็คือตัวนี้แหละมันเป็นรองเท้าตะปูนะ อันนี้ไม่ได้เอาหานะบางคนไม่รู้จริงๆรองเท้าตะปูมันใส่ ไม่ได้นะครับบนลู่วิ่งไฟฟ้า ระวังกันด้วยนะครับ ตัว Dragonfly นะตัวของการเติมน้ำมันนะครับน้ำมันก็คือเป็น Auto Lubricate Tube นะครับก็คือเป็น จุดเติมน้ำมันหล่อลื่นในเครื่องตัวนี้มันจะเป็นระบบอัตโนมัตินะหยอดเข้าไปเสร็จเดี๋ยวเขาจะไปดำเนินการเองภายในลู่ไฟฟ้าของเขานะครับเราก็แค่เติมเข้าไปตรงช่องที่เขาให้เติมนะฮะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเสร็จพิธีนะครับสำหรับโปรแกรมอัตโนมัติเนี่ยมีอยู่ 12 โปรแกรม ก็จะมีทั้งเป็นโปรแกรมที่เป็น cardio นะครับเป็น fat burn เป็น endurance นะครับก็สามารถที่จะเลือกดูได้นะเราสามารถที่จะกดแล้วก็วิ่งไปได้เลยตามโปรแกรมของเขาที่เขาตั้งเซตไว้ให้นะครับแต่ว่าเซตเองใหม่ไม่ได้นะก็เอาตาม preset ตัวนี้1ถึง12นะครับก็เลือกไปเป็นโปรแกรมนะครับสำหรับ LED จอก็เป็นแบบ มันเป็นแบบธรรมดาธรรมดามินิมอลมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะคลาสสิกหน่อยก็จะเป็นจอ ธรรมดาธรรมดาเป็นตัวเลขนะครับก็กดกดกดดูตัวเลขไปก็ดูง่ายนะครับกดง่ายเลยนะสำหรับตัวของ หน้าจอนะครับแล้วก็มันจะมีการปรับ Quick Speed ได้นะครับ Quick Speed ก็คือกดทีละ3 6 9 12นะครับแล้วก็เป็น Quick Incline ด้วยก็คือความชันแบบด่วนก็คือ 3 6 9 12 เหมือนกันแต่เราสามารถที่จะกดที่มือจับตรงราวจับเนี่ยเพื่อที่จะปรับความเร็วได้ทางมือขวานะครับแล้วก็มือซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปรับความชันได้ตลอดเวลาเวลาที่เราจะเล่นกับความชันหรือว่าเล่นกับความเร็วก็สะดวกดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะวัดค่า heart rate ได้ด้วยก็ครบถ้วนตามปกตินะครับเหมือนกับเป็นมาตรฐานทั่วๆไปของลู่วิ่งไฟฟ้าอยู่แล้ว ทุกๆอย่างนะครับสำหรับตัวของ Safety Key ก็คือเป็นตัวที่ติดกับตัวเราสมมติว่าเราไม่คล่องใช่ไหมเราวิ่งไม่ค่อยเก่งสำหรับผมไม่ได้ติดนะแต่ว่าก็ควรติดตลอดนะครับสำหรับคุณผู้ใหญ่หรือว่าแบบเราที่กำลังฝึกที่จะวิ่งลู่ไฟฟ้าใหม่ๆมันจะพอมันดึงมันหลุดเสร็จแล้วมันก็จะตัดนั่นแหละ มันก็จะหยุด ใช่ไหม มันก็จะ safety อ๋อต้องประกอบเองนะครับ มีอุปกรณ์มาให้ประกอบเอง ฮะ น่าสนุกดีนะ อันนี้เป็นชิ้น พับมา อันนี้ก็คือเราต้องประกอบเองนะครับ มีอุปกรณ์มาให้ มีน็อตมาให้ครับ สำหรับการสั่งซื้อนะครับ megamaxfitness.com มีจำหน่ายหลายรุ่นมากๆเลยรุ่นนี้ MW5X นะครับสำหรับตัวนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ 29,900 บาทช่วงนี้ลดราคาเหลือ 9,999 บาทนะครับทาง Shopee ก็มีเหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งลู่อยู่บ้านนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับเกม Zwift ได้ด้วยนะ ซึ่งผมก็มีหลายๆคลิปนะ สำหรับเกม Zwift นะครับตัวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้พอร์ตแต่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับเข้าไปที่เกม Zwift ได้เลยมีเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะ เสียบช่อง USB แล้วก็ต่อสายต่อเพลงช่อง aux ได้นะครับก็สามารถที่จะฟังเพลงได้ ฟังเพลงหูฟังได้นะครับหรือเราอยากจะเปิดลำโพงที่ตรงลู่วิ่งไฟฟ้านี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับก็ สะดวกดี เวลาเลื่อนไปนะครับแล้วก็กางออกจะเป็น Hydraulic Unfold นะครับก็คือสามารถที่จะเลื่อนเก็บพับใช้ได้ทั้งบ้านนะครับแล้วเวลาเราเลื่อนลงเป็นไฮดรอลิกก็เสียงเงียบดีสำหรับการฝึกซ้อมนะครับที่ผมใช้บ่อยๆก็คือการฝึกวิ่งฟื้นฟู ในตอนเช้าหรือว่าคุณเนก็เปิดหนังนะครับหรือว่าเปิด YouTube ดูในจอทีวีแล้วก็วิ่งฟื้นฟูในตอนเช้าหลังจากตอนเย็นคือปกติผมกับคุณเนจะซ้อมบางทีจะซ้อมเช้าเย็นนะครับ ก็คือซ้อม2มื้อต่อวันแต่ว่ามื้อหนึ่งคือจะออกไปข้างนอกใช่ไหมก็คือไปสนามส้มบ้างไปตามสวนสาธารณะบ้างนะครับแต่ว่าอีกมื้อหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตัวลู่วิ่งไฟฟ้าที่อยู่ที่บ้านนะครับอีก session หนึ่ง session ที่2ก็คือการฝึก hill นะครับการฝึก hill ก็คือการฝึกวิ่งขึ้นเนินซึ่งมันไม่มีนะครับจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยไม่มีภูเขานะครับมีภูเขาน้อยแล้วก็อยู่ไกลตรงภูเขาที่เป็นภูสิงห์ที่เคยไปก็อยู่ไกลมากๆนะครับประมาณ30นาทีก็จะไปถึงก็วิ่งที่บ้านก็จะสะดวกกว่าเราก็คือวิ่งบนลู่ไฟฟ้าปรับความชันสูงสุดเลยผมจะปรับสูงสุดเลยนะครับแล้วก็จะวิ่ง ช้าๆหน่อย pace ประมาณสัก pace 7 pace 8อะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งขึ้นความชันที่ 18% นะครับหรือประมาณ 5 องศาหรือว่าเรียกได้ว่าประมาณสักวิ่งไปเนี่ย10 กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับความชันขึ้นไปเนี่ยประมาณ เป็นเกือบพันเลยนะครับถ้าวิ่ง10 โลนะต่อเนื่องยาวๆนะมันก็คือได้เก็บเกณฑ์เก็บความชัน ประมาณหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวของลู่วิ่งไฟฟ้าที่บ้านการฝึกความชันมีประโยชน์มากๆนะครับฝึกให้ขาเนี่ยเหมือนกับได้เล่นเล่นเวทในรูปแบบของการวิ่ง นะฮะก็คือการฝึก ต้านน้ำหนักในท่าวิ่ง คือการฝึกความชันเป็นบทฝึกที่สำคัญมากๆของนักวิ่งมาราธอนทุกๆคนนะครับจะต้องทำทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละ1ครั้งก็คือการฝึก Hill Repeat ซึ่งผมจะใช้ ลู่วิ่งไฟฟ้าตัวนี้เป็นหลักนะครับก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของลู่วิ่งไฟฟ้านะครับที่ได้มาใหม่จาก MEGAMAX นะครับตัวของ megamaxfitness.com มีจำหน่ายนะครับหลายๆรุ่นเลยรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นเล็กๆแหละนะกระทัดรัดนะครับราคาเริ่มต้นก็ราคาถูกแล้วก็คุณภาพค่อนข้างที่จะดีเลยแข็งแรงมากๆนะครับ เขาส่งมาในกล่องที่แกะให้ดูในช่วงต้นนะครับมีการ แพ็คมาอย่างดีสามารถที่จะประกอบได้เองประกอบได้เองที่บ้านผมก็ประกอบได้เองอุปกรณ์เนี่ยครบมาอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับ ส่งมาเลยถึงบ้านแกะประกอบเองเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะวิ่งใช้วิ่งได้เลยสบายมากๆนะครับมันติดตั้งง่ายมากๆเลยนะครับก็หวังว่าจะชอบกันถ้าใครหาอยู่ก็ลองไปส่องๆดูนะครับในเว็บไซต์แล้วก็ใน Shopee นะวันนี้ผมสาขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ